มาอาจารย์ตอมลายไม้ฟรีแฮนด์นะฮะวันนี้จะพามาชมขั้นตอนการสร้างหินเทียมนะจากโฟมตัวนี้ครับด้านในคือโฟมนะครับแล้วเราก็ เคลือบด้วยปูนซีเมนต์โปะด้วยปูนซีเมนต์ฮะตัวนี้เป็นงานเคลือบบางนะฮะความบางจะอยู่ที่ประมาณ 1.5 ถึง 2 มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ ดังนั้นน้ำหนักของงานเนี่ยจะมีความเบา ความเบาเนี่ย ค่อนข้างที่จะได้เปรียบกับ งานประเภทนี้นะ ไม่เพิ่มภาระให้โครงสร้างนะครับ งานง่ายๆนะครับ ก็วัสดุอุปกรณ์เนี่ยสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้า ทั่วไปนะร้านข้างทางก็มีนะครับผมจะแนะนำให้นะฮะ สำหรับท่านที่สนใจครับคอร์สอบรมหินเทียมไม้เทียม ตอนนี้ที่บ่อวินชลบุรีครับวันที่ 20-21 มกราคมนี้ คิวเต็มแล้วนะครับตอนนี้เราตอนแรกเรา รับ ผู้เข้าอบรมแค่10ท่านตอนนี้เกินมา19ท่านนะก็ไม่เป็นไร ถือว่านานๆทีเราได้เปิดนะฮะก็เห็นใจท่านที่จองเข้ามานะครับ สังเกตที่ชิ้นงานนะก็จะได้งานประมาณนี้อันนี้เป็นขั้นตอน การทำให้ปูนตกผลึกครับ งานของเราเนี่ยไม่ได้เคลือบนะครับไม่ได้ใช้สารเคมี A200 A100 อะไรเคลือบหรอกนะ เรามีสารเคมีเฉพาะทางที่เป็นสูตรเฉพาะของค่ายเราของบริษัทเรานะครับเพื่อที่จะทำให้ชิ้นงานเนี่ยเกิดการตกผลึกแล้วก็ปกคลุมตัวเองให้กลายเป็นเนื้อหิน ในธรรมชาตินะคล้ายๆหินในธรรมชาตินะครับนะสังเกตที่ชิ้นงานนะฮะ เห็นไหมฮะเห็นความเป็นธรรมชาติไหม จะมีเนื้องอกเนื้อบุบฮะเหมือนหินธรรมชาติแท้ๆนะครับ สำหรับรอบต่อไปคิวบรมเนี่ยเดี๋ยว ค่อยประกาศอีกทีแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้มีงานที่พม่านะที่มันดาเลย์ต้องไปทำน่าจะใช้เวลาประมาณ 2-3 เดือนนะเดี๋ยวกลับมาจาก พม่าเราค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันครับอาจารย์ต๋อมลายไม้ฟรีแฮนด์ขอบคุณทุกท่านในการรับฟังรับชมครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ